สวัสดีครับ อาจารย์สมชายเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ให้ผมยกลงมาทำไมเนี่ย
ครับเอ่อวันนี้อยากจะให้อาจารย์ศุภชัยช่วยสอนการอ่านตำราหน่อยครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้างครับเนี่ยอาจารย์ช่วยแนะนำหน่อยครับ
อันนี้คืออันนี้คือเอกสารโบราณทางการแพทย์แผนไทยเป็นการบันทึกเรื่องของตำรับยาแล้วก็โรคต่างๆซึ่งอันดับแรกเนาะผมจะให้ดูกันว่าเอกสารที่เขาบันทึกในแบบโบราณนี่มีมีกี่ลักษณะอะไรบ้างไอ้แบบเนี้ย นะครับลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเอกสารใบลานซึ่งใบลานเนี่ยถ้าเป็นใบลานเราจะเห็นเคยเห็นใบลานที่พระท่านถือเนี่ยยาวๆนั่นคือใบลานที่จารึกเกี่ยวกับเรื่องศาสนาก็ใช่ใบลานที่เต็มแผ่นขนาดยาวส่วนใบลานที่ใช้จารึกหรือเขียนเรื่องราวทั่วไปเขียนเอกสารความรู้ต่างๆก็จะสั้นๆอย่างนี้นะครับก็จะมีขนาดเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นลักษณะของใบลานที่มี มีความยาวไม่มากนะนี่นี่คือใบลานทั้งหมด นะครับทีนี้ในใบลานเนี่ยมันจะมีตัวอักษรหลายแบบนะครับอักษรแบบนี้เป็นอักษรอีสานนะครับ หรือตัวไทยน้อยหรือตัวธรรมซึ่งอันนี้ผมไม่ถนัดนะครับอันนี้ก็จะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการอ่านเนาะแต่วันนี้ที่เราเราจะให้ดูเนี่ยก็จะเป็นใบลานที่จารึกด้วยอักษรไทย นะอันนี้คือเป็นใบลานที่จารึกด้วยอักษรไทยในรูปแบบต่างๆในยุคต่าง
ไม่ทราบว่าอันนี้ไทยในสมัยไหนครับเนี่ย
ๆอันนี้ไม่เราไม่รู้อายุของใบลานแต่คิดว่าน่าจะเป็นในจากอักขระวิธีน่าจะเป็นช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ครับ อันนี้ก็เป็นตัวลักษณะของใบลานเนาะเอกสารแบบแรกนะครับก็คือลักษณะของใบลาน
ใบลานนี่มาจากต้นอะไร
ต้นลาน เขาเอามาเอาต้นลานมาแล้วก็เก็บเอาใบมาแล้วก็มาผ่านกรรมวิธีก่อนที่จะจานด้วยเหล็กจานด้วยเหล็กเสร็จเขาก็จะเอาข้าวเหมาเนี่ยใส่
โอ้ไม่เคยเห็นเลยสมัยนี้
เพื่อให้มันเป็นสีดำลงไปในร่องที่เจาะที่จานเอาไว้นะครับที่ใช้เหล็กจานขูดเขียนเอาไว้ มีอีกอันหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะของสมุด ไทยหรือสมุดข่อยที่เราเคยได้ยินกันอ่าสมุดข่อยเนี่ยก็จะมีอยู่สองแบบ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าสมุดข่อยดำ อันนี้เขาเรียกว่าสมุดข่อยทั่วไปสมุดข่อยขาวธรรมดาทั่วไป นะ อ่า นั้นในสมุดข่อยดำเนี่ยเวลาเขาเขียนเขาก็จะมีการเขียนด้วยดินสอเห็นไหมฮะดินสอคำว่าสอแปลว่าสีขาวดินก็คือดิน